โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่กันใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ดงดิบซีกันเหมือนเดิมนะครับทุกคน และวันนี้นะครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับทุกคน ซึ่งคลิปนี้นะครับก็หลายๆคนน่าจะเห็นที่คลิปแล้ว ก็คือวันนี้ผมนะครับปลอมเป็นไก่ ซึ่งคลิปนี้เนียนยิ่งกว่าเดิมนะครับทุกคนเราเคยปลอมมารอบหนึ่งใช่ไหมแต่รอบนี้จะปลอมเนียนยิ่งกว่าเดิมที่สำคัญคือ ผมจะปลอมเป็นไก่ลงไปในเซิร์ฟฟาร์มนะฮะ พี วี พี ที่ยิงกันตายแต่ของไม่ตก และถ้าใครเนี่ยมันไม่ฆ่าผม ผมจะแจกรางวัลนะครับ วันนี้ไม่ใช่แจกบอสนะ วันนี้แจกเป็นบัตรทูห้าสิบจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วแต่ความถูกใจผมว่าจะแจกเท่าไหร่แล้วก็กี่ใบนะครับทุกคนก็แจกมาเนี่ยได้แล้วเป็นกล่องนี้นะครับ ซึ่งมีลุ้นรับของต่างๆมากมายยัน เอส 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 ทุกคนแล้วก็ สองพัน สองพัน นะครับดาบ Excalibur อะไรเงี้ยทุกคน เออก็มาดูกันว่าคลิปนี้ใครมันจะได้รางวัลบ้างละกัน แล้วก็อย่างหนึ่งคือถ้าใครมันตบผมขึ้นมาแล้วก็ ส่วนได้ของใหญ่ของโตนะครับทุกคนแต่อาจจะแบบว่าต้องไปปิดตัวละครก่อนเพราะว่าตัวละครเนี้ยไม่รู้ว่ามันจะถ้าใส่แล้วเนี่ยมันจะวิ่งตามเขาทันหรือเปล่าเดี๋ยวมันจะหน้าแตกหรือเปล่าทุกคนก็เอาเป็นว่าผมจะพยายามแบบ จำชื่อเก็บยอดไว้ทีเดียวแล้วค่อยเปลี่ยนตัวมาตบแล้วกันนะครับอย่างคลิปนี้ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะฮะอยากดูต่อไปก็กดติดตามอยากได้เซิร์ฟนี้นะครับต้องรีบซีก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปเลยนะครับโอเคไม่รอช้านะครับทุกคนจะบอกเลยว่า อย่าไปด่าคนที่ตบผมนะผมพูดตลอดคลิปนี้แล้วก็พูดว่าเออที่ผมปลอมเป็นไก่เนี่ยเขาจะตบผมมันก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่ามันเป็นความสบายใจของเขานะครับ ที่จะแบบว่า เออ แบบยังไงอะ ตบคนอื่นที่มันจะมายุ่งนะครับเออผมแค่แบบว่าทดลองหาคนมีน้ำใจใช้คำว่าหาคนมีน้ำใจนะครับ ทุกคนว่าถ้าใครมีน้ำใจเนี่ย เราก็จะแบบเออ เลี้ยงไข่ไว้นะครับ แบบว่า เลี้ยงไข่ไว้แล้วก็ไม่ไม่ฆ่านะครับ แล้วก็มีของแจกให้ด้วย ก็เดี๋ยวถ้าแบบว่าไอเนี่ยผมไปเจอข้างหน้าไม่รู้ใครนะเนี่ยคนหน้าชื่อใคร ชื่อ อะไรอะ อ่ะ อาอาอารอมอารอมไหมดีเนี่ยเออทุกคนถ้าผมไปหาปุ๊บเนี่ยแล้วไอ้หนุ่มนี่มันไม่ฆ่าผมก็แจกของให้มันเลยนะครับ แค่แหละแต่คือด้วยความที่แบบว่าอาจจะมีการเหลี่ยมเฮ้ยมีคนมาแจกของคนทำคลิปป่ะเรียกเพื่อนมาผมก็จะเอาเฉพาะคนที่อยู่ในเซิร์ฟอยู่แล้วนะคนที่มาทีหลังก็จะไม่ได้นะครับ รู้สึกว่าคนนี้เล่นปืนปืนเสียงเหมือนซิก มันคือปืนอะไรวะ อ่ะเดี๋ยวผมยืนฟาร์มตรงกองนี้นะครับบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนู้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้นะครับ แต่ผมมันอยู่ไกลไกลมากไปมันก็จะแบบว่าทดลองได้ไม่เป็นว่าแบบไม่มีคนน้ำใจหรือเปล่าที่ไม่ยิงหรืออาจจะเพราะว่าไกลเกินไปแล้วยิงบอสอยู่นะฮะจริงๆมันต้องให้ใกล้กว่านี้แบบอ้อนตีนนะครับทุกคน อ่าทุกคนเข้าใจปะเราต้องอ้อนตีนคนดูบอกก็เด็ดแล้วจะไม่ให้โดนยิงได้ไงอ้อนตีนขนาดนี้ เห็นไหมมันเราจ้องผมแล้วทุกคนมันจ้องผมแล้วมันก็ระแวงเหมือนกันแหละไอ้เหี้ยเอาตรงเลย มันก็ระแวงเหมือนกันแหละ ผมบอกมุมนี้ ตรงนี้ว่ะตรงนี้ว่ะเราตรงนี้ขึ้นไม่ได้ป่ะ ตรงรถนี้ว่ะโอ้ยทุกคนผมผมเจ็บคอนะเสียงอาจจะแบบว่าเออมีซึดซึดซึด เสมหะติดคอขออภัยด้วยนะทุกคน อันนี้ผมแกล้งเดินเป็นไก่นะแต่คนบอกอ้าวพี่ไม่ต้องแกล้งหรอกพี่ไก่อยู่แล้วอ๋อโอเค ขอสบายใจหน่อย แต่ผมจะไม่เก็บของเพราะของมันลกขังอันนี้แกล้งเป็นดมคนดมของแล้วกัน นี่แกเป็นผู้เล่นใหม่จัดอะดูดิ มันไม่ปืนอะไรไม่รู้ทุกคนเป็นซิกนะครับ แต่ผมเดินโคตรยั่วทุกคน เด็กมันยั่วเลยหลบตัวไปหน่อยอะคือแบบโคตรยั่วครับเดินอย่างเงี้ย บ้าเอ้ย แต่มันไม่ยิงผมป่ะ ถ้าไม่เดี๋ยวแจกของให้มันนะทุกคน โอเคไหม หรือถ้าแม่งเผลอออกเซิร์ฟก่อนแบบว่าผมลองใจใช้เวลานานนิดนึงอะทุกคน กูตายแล้วดิอันนี้กูตายกูสามารถตายได้เลยดิทุกคนเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟโชว์เซตนะครับพอแล้วคือเนี่ยมันลองใจได้มากขึ้นเพราะว่ามันต่างเห็นแล้วว่าเซตผมเล็กกว่าหรือใหญ่กว่า แต่นี่มันเซตผมตัวใหญ่กว่ามันมันเลยไม่กล้าตบใช่ไหมเพราะแล้วคนนี้คือถือว่ายังยังลองได้ไม่ไม่เก่งกู้เท่าไหร่เพราะว่ามัน ยังไม่เต็มที่อ่ะเหมือนเซตคนนี้มันเซตกากผมปะ ยิงกูป่ะยิงกูป่ะอย่ายิงยั่วขาดอะ เดินเป็นไก่ให้แบบยิงเลยอะแฟรี่เก็บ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  นี่แกงงเก็บแกงงเก็บเนียนป่ะ อันนั้นงงอันนั้นงงเหมือนกันอันนั้นไม่ได้แกล้งอันนั้นงงจริง มาตัวละครแชนผมเลยดีกว่าโอ้ตัวละครแชนครับ อุ้ยแฟรี่แฟรี่ ฮู้ หรือว่าเซอร์นี่มันยิงไม่ตายทุกคนผมไปลองให้ชัวร์ดีแต่มันไม่ได้เขียนว่า no พี วี พี นะมันเขียนว่า ฟาร์ม no drop show set นะครับทุกคนโอ้ยผมจะจามว่ะทุกคน ไม่จามละ <coughs> เนี่ยเรียบร้อยทุกคนหวานแดกนะครับทุกคนขออภัยครับกินน้ำเก๊กฮวยเยอะไปหน่อยครับเบียร์เอาตรงๆกินเบียร์เยอะไปหน่อยนะครับทุกคนแม่ง ไอ้หนุ่มนี่เก็บหมดเลยทุกคน นี่เดี๋ยวผมขอลองไปย่อสักนะครับทุกคนโอ้โหแม่งขออภัยกินนะครับทุกคนไม่สบาย ไปฟาร์มมาต่อเพื่อนช่วยช่วยช่วยฟาร์มไหม เป็นไง โอ้โหแม่งไม่สบายไม่ชอบเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบ แม่งเสมหะก็มี น้ำมูกก็มีแถมชอบไอชอบจาม เฮ้ยคนนี้มันมันมันน่าจะไม่ฆ่าผมจริงๆนะแต่ผมไม่รู้ว่าเซตมันอาจจะเล็กกับผมนั่นแหละมันเลยไม่กล้าแต่ก็อ่ะแจกไปเล็กๆทุกคนแจกไปเล็กๆเล็กๆเล็กๆอ่ะผมแอบแบบว่าดีนะคือผมจะไม่ให้มันรู้นะ เก็บไปสมัครกูนอนดิสยิงกูไม่เอานะผมจะแกล้งนอนดิสแล้วผมจะล่องหนไปนะทุกคนโอเคปะ โกโก้กลัวเอ้ยไอ้โกโก้กลัวไอ้คนที่มันอดของรางวัลเมื่อวานนี่หว่าคิดทางศาสตร์จัดเลยหุ่นหนูทดลองอ่ะสิบวิอ่ะไอ้เหี้ย <laughs> สิบวิห้าวิป่ะเออไปทุกคนเดี๋ยวไปลองคนอื่นดูแล้วกันนะครับ โกโก้กลัวยังอยู่ไหม ไอ้ยาเดี๋ยวคนคนคนนี้เสร็จละ อันนี้ก็ใหญ่พอตัวเหมือนกัน ได้เนี่ย ไปลองไอ้โกโก้กลัวดีกว่าดูดิโกโก้กลัวจะเป็นคนดีหรือเปล่านะครับ นี่นี่นี่ถ้าจะมามาแบบนี้มันไม่สังเกตชื่อหรอกทุกคน
ลากหนีทำไม
ขอโทษครับโกโก้ขอโทษครับเอ้ยเป็นคนดีว่ะ อุ้ยมันไม่ฆ่าผมว่ะแต่สวัสดียังไม่ตายวะทุกคนผมไม่รู้ว่ะเนี่ยเดี๋ยวรอคนอื่นต่อเดี๋ยวไอ้นี่ผมยังไม่แจกค่อยไปลบยอดแจกทีเดียวเพราะถ้าแจกก่อนเนี่ยเดี๋ยวไอ้โกโก้กลัวมันจะรู้แล้วมันจะแจ้งเพื่อนนะเพราะว่าดูส่งอะไรโกโก้โกโก้กลัวเนี่ยมีปืนมียงมีเยอะเนี่ยจะเฮ้ยคนมาทำคลิป ไปเรียกคนอื่นมาช่วยดีกว่า เออนอนเก็บเดี๋ยวดูได้เก็บไปนอนเก็บกูนอนดิสนะเน่เน่เน่กูเดียนะกูเดียนะกูเดียนะ นี่เนี่ยนี่คือสมจนชิแล้วโกโก้ไม่ฆ่านะหรือว่ามีสองอย่างคือไม่ฆ่าหรือฆ่าไม่ได้ไม่รู้ทุกคนเอางี้ไปลองคนอื่นแต่ถ้าคนอื่นฆ่าได้เมื่อไหร่ก็รู้เลยอ่ะอ่ะคนเมื่อกี้คนนี้คนนี้ของเยอะของตึงของตึง คนนี้คนนี้ อยู่วะคนนี้อยู่ปะพี่ ไม่อยู่อ่ะคนนี้ อุ้ยแฟรี่สองตัวเลยเฮีย เอาไปคราฟของได้แฟรี่ทุกคน ไม่อยู่อ่ะคนนี้ หรือไง อ่าแกงดิดแกงดิดแกงดิดคนอื่นต่อคนอื่นต่อนะครับตอนนี้คือโกโก้ได้ของแล้วคนหนึ่งนับแน่ๆ อ่าเนียนกีฟต่อไปคนนี้นะครับทุกคนโอเคโอเค มึง warp ได้เหรอเนี่ยกู warp ได้คนเดียวมึงก็ได้เหรอเนี่ย นี่แบบนี้เลยมุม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 ยิงแข่งเลยแบบว่า เดินยิงบอสอย่างเงี้ย อันนี้คือลองดูนะว่ามันยิงเข้าหรือเปล่าหรือว่ายิงไม่เข้าสำนี้ ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปลอง test อีกทีถ้าคนนี้ไม่ยิงผมแล้วก็คือสรุปแจกสามคนนะคือไอคนนี้ไอคนนี้แล้วก็โกโก้นะแต่ผมจะลองก่อนว่า ผมจะลองดูก่อนว่ามันยิงเข้าเปล่าในการที่ผมจะยิงมันนะครับทุกคนแต่อันนี้คือให้มันช่วยผมก่อน เดี๋ยวเราเป้าก่อน พี่เพิ่งไปพี่เดี๋ยวพี่ไม่ได้ของนะพี่อย่าบอกว่าดิสนะพี่พี่ พี่ช่วยด้วยพี่ พี่ ช่วยด้วยพี่เยอะไปพี่ พี่หันมาสนกูดิ พี่ อย่าบอกพี่ก็ไม่ไหว เอ็ม วี พี เซต เอ็ม วี พี ก็ไม่อาจต้านทานเหรอนี้ อ่ะเดี๋ยวผมเฉลยแล้วก็แจกกันดีกว่านะครับทุกคน อ่ะ โคตรจั่วอย่างเงี้ยนะครับดูดิครับอ่ะ ไม่ยิงผมว่ะ โอ้ยตกตกตกอันนี้อันนี้ไม่ได้แกล้งไก่นี่ตกเองนะครับตกจริงเฮีย ขอลองฟันดิขอลองฟัน พี่ครับพี่ครับขอลองฟันหน่อยนะพี่ พี่ครับ ฟันเข้านะครับโอ้ยมันไม่ยิงกันมันไม่ยิงผมจริงทุกคนคนดีป่ะ ไอ้ผมแจกเลยแล้วกัน เพราะไอ้พวกเส้นใจกับผมเนี่ยมันสามารถฆ่าผมได้มันไม่ฆ่านะเพราะผมขออนุญาตแจกเลย ฮัลโหลอยู่ป่ะ อยู่ป่ะเฮีย เฮียอยู่ป่ะเฮีย เฮีย ฮัลโหล พี่ครับพี่ ฮัลโหลพี่ นี่ไม่อยู่อ่ะ มาแกล้งดิกันดีกว่าแล้วผมไปคนอื่นโอเคสรุปคือมันยิงเข้านะครับดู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 เห็นไหมเนี่ยมันเข้านะครับ ไปละไปคนนี้ต่อดีกว่าแจกคนนี้ครับคือสรุปคือเฮ้ยวันนี้เป็นคนดีป่ะไอ้หนุ่ม พี่ไม่รู้ว่าเองอยู่หรือเปล่านะ แต่เออนี่ไม่ลองใจคนนี้มันมัน มัน เอ เอฟ เค นี่โกโก้เดือโกโก้โกโก้นี่ของใหญ่กว่าร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะแต่มันไม่ฆ่าผมเห็นไหมว่าแค่แค่สอนว่าแบบว่าเฮ้ยทำทำไมแบบเออล้อยิงบอสทำไมอะไรอย่างงี้นะครับ คือฆ่าบอสตายผมดับตรงนี้เลยอะ นี่นี่เอาไปอ่ะผมให้เป็นร้อยห้าสิบอันนี้ผมถูกใจนะสงสารมันด้วยคลิปที่แล้วมันไม่ได้ของนะทุกคน เอา ยิงแล้วเก็บน้องยิงยิงยิง ยิง อันนี้คือแจกแบบไม่ให้รู้ตัวได้นะครับถือว่าสุดยอดมากไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะได้ตบใครไหมนะเซ็ตทรงเซ็ตแสนเนี่ยแต่ที่ผมมาเซิร์ฟฟาร์มที่คนเขาไม่ค่อยมาฟาร์มกันนะครับคือ โกโก้มึงอย่าไปนะน้อง น้อง มึงอย่าไปนะ ร้อยห้าสิบไปนะมึงสิบห้ากล่องนะเว้ย เออ ที่ผมให้มันเยอะเพราะว่าสงสารนั่นแหละถ้าเป็นคนอื่นให้เก้าสิบแต่ที่ให้ร้อยสิบเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยมันหนูทดลองไอ้เหี้ยมันได้เวลาแค่สิบวิยี่สิบวิเอง ไอ้คนนี้ก็เอาให้เก้าสิบพอ นี่นี่นี่ drop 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 นี่แหละ ไปให้ที่รอคอยเออเอาไปเลยน้อง เอาไปเลยเก้าสิบเก้าสิบ เก็บไปเก็บไปเก็บไปเห็นบัตรทูป่ะแล้วมันจะรอเฮ้ย ลงในกลุ่มสรุปบัตรทูมี drop drop จากบอสแหละครับนี่เป็นไงล่ะตอบใกล้ขนาดนี้เลยเหรอนี่เห็นไหมบัตรทูเห็นไหมเห็นไหมเก้าสิบอ่ะเห็นหรือเปล่า เห็นไหมต้องให้บอสตายก่อนหวังว่าจะเห็นนะทุกคน เห็นไหมเห็นบัตรทูป่ะ อ่าโอเคได้ยินดีด้วยนะครับผู้โชคดีคนแรกเราที่เอาของไปแล้วนะฮะหมายถึงว่าจริงๆคนแรกคือไอ้โกโก้แหละแต่โกโก้มัน มันแอค เฮ้ย มึงจีเอาไม่เอานี่เออเอาแล้วว่าใครมาหูพอมาแล้วรู้เลยอะ บัตร drop บัตร drop เฮ้ยมึงเห็นบัตรไหมน้องน้องบัตร drop น้อง เฮีย เอาเดี๋ยวขึ้นมานะเห็นทุกคนนั่นแล้วไปเลยเฮ้ยคนมันจะซวยจริงนะถ้าผมไม่ตามมันไม่ได้ของอะเนี่ย มึงนี่แม่งคนซวยจริงๆนะกูบอกเลยนะมึงนี่แม่งคนซวยจริงๆนะกูบอกเลยนะ มึงนี่แม่งคนคนซวยโกโก้นะคลิปที่แล้วมึงก็ไม่ได้คลิปนี้มึงก็จะไม่ได้อีก เอามาเอามาเอามา เดี๋ยวไม่เนียนเดี๋ยวไม่เนียนนี่ให้มันยิงบอสแล้วให้เก็บนะครับ เมื่อกี้ของสตกไปข้างล่างอีก เกินซวยเกินมึงอ่ะมึงซวยเกิน อ่ะร้อยห้าสิบ อ่ะให้ละทุกคนรอดู reaction มานะครับ น่าจะน่าจะไม่ร้องหรอกเพราะว่าผมไม่มีชื่อแปลกๆอยู่ในเซิร์ฟแล้วก็เนียนๆเลยอ่ะอันนี้คือไม่รู้นะครับ เก็บไปยังวะด่วนเก็บไปยัง บัตรไทยกันสดทูมานี่ ไปแล้วบัตรไทยหายไปแล้วทุกคน อ่านี่คือยังไม่รู้ตัวว่าได้บัตรไปแล้วทุกคนโอเคก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับ แต่มันก็คงงงๆแหละเฮ้ยบัตรมาจากไหนนะครับปะไปต่ออีกเซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟที่ผมเจอโจทย์นะฮะในคลิปนั้นที่ผมปลอมเป็นไก่ไปนะแต่คลิปนั้นปลอมแบบว่าไม่เนียนมากคลิปนี้คือปลอมแบบเนียนมากอะตัวละครอะอืม ไม่ซ่อนเซตด้วยไอตัวละครแชร์ด้วยนะครับไม่ใช่ไม่ซ่อนเซตตัวละครแชร์นะครับ วันนี้คือบอกเลยว่ามาเนียนนะครับมาเนียนนะครับ มาทุกคน ทุกคนเซิร์ฟ พี พี No Drop Desert ตึงมากนะครับอันนี้คือตึงมาก ตึงจริงๆนะครับแต่คลิปแล้วเราก็ฟาร์มเซิร์ฟที่เราโดนตบแต่แต่คนน่าจะแบบเปลี่ยนไปนะแบบว่านิสัยดีนะแบบเปลี่ยนไปนะทุกคนเออ มาเอ้ยมาทุกคนเซิร์ฟนี่แหละ ต้องมีอ่ะอย่างที่บอกว่ารางวัลผมแจกตามความถูกใจแล้วก็ตามแบบว่าเฮ้ยเซตมึงใหญ่มากมึงไม่ตบกูคือรู้เลยว่ามึงคนดีอ่ะมึงแบบคนดีอ่ะ หรือเปิดก่อนปิดปิดก่อนก่อนแล้วปิดล็อกผลก่อน อุ๊ยโทษที เดี๋ยวขอส่องก่อนนะว่าไอ้พวกพี่ๆเขาทำพี่อะไรตรงนี้นะฮะไอ้หำใหญ่ ชื่อมันเด็ดมากแล้วมันมีสีด้วยนะ นี่นี่นี่ขอขึ้นมาแล้วขอมาหารส่วนแบ่งด้วยคนได้ไหมพี่ชาย ดูดิว่าแก๊งนี้ใครฆ่าผมบ้างนะผมก็จะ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 มาเรื่อยๆนะ ผมจะมาแล้วแบบเป็นแบบแป๊บนึง มีควยกับไอ้พลิง ไอ้ควยไอ้พลิงแล้วก็ใครกัน ไม่ฆ่าผมนะ หรือว่ามันเพราะไม่มีอะไรให้เก็บปะ เลยไม่ทำอะไรผม อุ้ยมันไม่ฆ่าผมหรือ กูกำลังจะพูดเลยมึงไม่ฆ่าผมเพราะอะไร มึงเริ่มตีกูแล้วนะ มึงเปิดศึกกันนะ ผมช่วยผมช่วย ที่ปืนสไปเดอร์แมนเกตอะไรวะปืนสไปเดอร์แมน อ่ะกูนอนแทบเท้ามึงแล้วนะ ขอขอดูปืนก่อนนะสไปเดอร์แมนเป็นเกรดอะไรนะครับสไปเดอร์แมนอุ้ย legendary ถึงว่าไอ้ที่ชุดขาวมันมึงข้างไข่เฮ้ยแต่ไอ้ legendary ไม่ฆ่าผมนะคือมันใหญ่มากนะ ปืนจะถามก่อนปืนแรงเท่าไหร่ครับสไป เดอร์แมนตอนนี้ผมให้แค่คนนี้คนเดียวนะไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยแต่อันนี้มันข้างไข่เขาอ่ะมึงมาเกาะแล้วมาตีกูด้วยนะไอ้สัตว์ไม่ปล่อยไว้หรอกแม่งให้คนนี้พอคนนี้ไม่ตีผมไอ้ปืนใหญ่เนี่ยแม่งปืนใหญ่กว่ามันไม่ตีกูสักแอะเลยไอ้เหี้ยนี่แม่งปืนเล็กมึงมาตีกูนี่ โอ้แรงมาก นี่แล้วมาตอบ ตอบกวนตีนกูด้วยแรง เจ็ดสองห้ากวนตีนกูด้วยเฮียมึงไม่ต้องเอาอ่ะคนที่ผมให้ร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวผมให้มาจดชื่อไว้ก่อนนะ จดชื่อคุณนะร้อยห้าสิบนะครับ มึงไม่ต้องมึงตายไอ้เฮียเดียมึงตาย มึงตายไอ้สัตว์ มึงเจอกูแน่ กูได้ของจริงกูได้ของแท้มึงต้องส้นตีนกูแน่ๆผมว่าผมไม่เปลี่ยนเซิร์ฟหรอกผมผมกลับมาเซิร์ฟนี้แล้วก็เอาปืนใหญ่ตบแม่งเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ผมขอละคนก่อนนะฮะละคนก่อนว่าผมไปหาคนอื่นก่อนคนที่ไม่ใช่ไอ้ไอ้คนนี้ไอ้หำใหญ่อยู่ไหนหำใหญ่ โอ้เดี๋ยวไปหาหำใหญ่นะหำใหญ่หำใหญ่ แล้วก็ไอ้พวกเมื่อกี้อยู่ตอนนั้นหมดเลยไอ้บอสสองก็เฮ้ยคนเดิมอีกแล้วไอ้นี่เคยเริ่มกิจกรรมพี่ไปแล้วนะยิงบอสใหญ่อยู่ไว้ก่อนไปก่อน F เอาไอ้ไอ้หำใหญ่ก่อนหำใหญ่หำใหญ่นะครับกูรวบยอดทีเดียวเดี๋ยวกูรวบยอดทีเดียวไอ้ชัด มึงตบกูนะบอลตอรี่นะมึงเป็นใครมาจากไหนไอ้ชุดขาวยังไม่ตบกูแบบเออมันแบบมันแบบเออแบบเออแค่แบบสะกิดสะกิดหรือว่ายังไงสักอย่างอ่ะเออแต่ไอ้เหี้ยกี้แบบแป๊บเดียวหายเลยกูผิดอะไรกูก็ทำ damage เอง เฮ้ยหำใหญ่หำใหญ่อ่ะหำใหญ่ดู ชื่อเหมือนคนที่ตบผมเลยแต่ไอ้หำใหญ่คนนั้นเป็นชื่อภาษาอังกฤษ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับ
มันรู้ป่ะเนี่ยไม่น่ารู้หรอกเพราะคิดไปแล้วผมผมบอกอยู่ผมไม่ปรับตัวละครเพราะว่า โอเคหำใหญ่ไม่ตบผมนะผมจดชื่อไว้ก่อน ไอ้หำใหญ่ไม่ตบผม แต่ผมว่าถ้าไปยิงไปหาไอ้คนไอ้ไอ้ไอ้ที่มันชื่อว่าไอ้ที่นั่นมันยิงผมไม่นอน ไอ้ที่น่ะมันยิงผมไม่นอนเพราะว่ามันยิงบอสอยู่ไปใครให้กูโดนแย่งไอ้ไอ้ไอ้บอสสองเนี่ยผมผมไม่เอามันนะผมผมไม่แกล้งมันเพราะว่าแกล้งคนนี้คือโอกาสโดนฆ่าสูงอยู่แล้ว มันไม่ใช่ว่าอะไรมันเป็นแบบสถานการณ์บังคับอะเข้าใจปะ เดี๋ยวกูไปหามึงอีกรอบมึงสิ ไอ้พลิงอะ ไอ้บอลอยู่ไหนบอลไอ้บอล บอลตอรี่มึงอยู่นู้นใช่ไหมเดี๋ยวกูมาเก็บซากมึง เดี๋ยวกูมาเก็บซากมึง นี่เดี๋ยวผมแก้บางนี่นะเขาแบบเฮ้ย ยังมาเจอกูอีกเหรออะไรเงี้ย เดี๋ยวผมแกล้งไม่มาหาที่เดิมนะนี่คือเนียนๆเลยเพราะว่าผมจะเพราะเซิร์ฟเซิร์ฟเนี้ยถ้ามันตายมันจะเกิดจุดไกลกว่าจุดตายนะครับคือไม่เกิดใกล้ยากมากน่าจะไม่มีทางเลยป่ะที่ว่าจะเกิดตรงที่เราตายนะทุกคนหมายถึงว่าจุดเกิดใกล้ๆตรงที่เราตายไม่น่ามีทางนะครับ ไอบอลตอรี่ มึงเจอกูแน่เฮีย มันลากบอกไปหมดแล้วครับทุกคน ซัดกูอีกมันกูว่า
อย่ามาตรงนี้อย่ามาตรงนี้แถวนี้มันเถื่อนแถวนี้มันเถื่อน
เฮ้ยมันเถื่อนเหรอ
ที่อื่นอย่ามาตรงนี้
มึงคนแรกเลยทั้งนั้นอ่ะมึงคนแรกเลย มึงคนแรกเลยทั้งนั้นอ่ะ อย่ามาตรงนี้ใช่ไหม นะมึงมึงเต็มคนแรกเลยทั้งนั้นอ่ะ มึงเต็มคนแรกเลยไอ้เหี้ยมึงต้องเอาของ แต่ถูกใจกูแจกไอ้เสื้อขาวไอ้เสื้อขาวที่มันไม่ฆ่าผมมาอย่างไรก็เออโอเคมึงก็ไม่ฆ่ามึงแก๊งเดียวมันอ่ะไอ้สัตว์ถูกใจกูมา เชื่อกูแน่ซัดต้นตีนนรกหมาเอ้ยเหี้ย แต่มันก็ถือว่ายังดีมันก็ยังเตือนผมนะครับแต่คือไอ้น้องมึงโผล่ไปคลิปมาดิน้องมึงโผล่ไปคลิปมาดิมึงมาผิดคลิปอ่ะมึงจะล้างบางกูใช่ปะ มึงลากบอสให้ให้ลูกพี่มึงอ่ะแต่ลูกพี่มึงไม่ยิงกูเลยสักครั้งนะเว้ย เหี้ย แต่กูมาล้างบางมึงไง มาล้างบางอะ มาล้างบางแล้ว เนี่ยมาล้างบางมึงอะ มาล้างบางมึงอะทำไมอะ
เฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิพวกขอฟาร์มก่อน
จะล้างบางกูจะล้างบางกูล้างบาง
ใจเย็นดิ
กูล้างบางอ่ะ
ใจเย็นดิพวกขอขอก่อนนะพวกเดี๋ยวผมเก็บให้นะ
นี่ ให้นะ แต่กูดึงมาเอาของก่อนดึงมาเอาของก่อนเดินที่นี่มาเอาของก่อน นี่กูล้างบางเท่าแหละอันนี้ร้อยสิบไป นะครับไอ้คนนี้ อ่าแล้วก็ดึงเพื่อนมา แล้วก็คนนี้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  คนนี้คนนี้อ่าไอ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 ควยควย
เฮ้ย
ส่วนไอ้เหี้ยเพื่อนมึงอ่ะเพื่อนมึงเพื่อนมึงโดนดึงมาตายนะบอกแค่แหละ
เฮ้ยมีของแล้ววะไอ้เหี้ยมึงนักเลงจากไหนวะถอดเสื้อมาถิ่นกูนี่
ที่ไหนไม่รู้อ่ะที่นี่กูใหญ่เฮีย ไปละของ support ไอ้น้องเอานี่ไปเก้าสิบ
ครับ แปลงร่างเหรอขอบคุณครับ
แปลงร่างเหรอแปลงร่างเหรอไอ้ที่นี่มันรู้แปลงร่างเหรอแปลงร่างเหรอ แปลงร่างเหรอ ไอ้เหี้ยถอดรอยสัก เหี้ยล้างบางกูใช่ไหมแม่งลูกพี่มึงยังไม่ยิงกูเลยมึงมีเด็กมีหน้าที่ลากลากผีอ่ะเข้าใจอยู่แหละกูอาจจะรบกวนมึง เออมึงก็เตือนกูดีๆก็ได้เปิดไมค์เฉยๆมึงก็เปิดได้ไอ้เหี้ยแม่งตบกูอ่ะกูเป็นแผลลึกฝังใจด้วย ต่อไปก็ไปซื้ออื่นนะเพราะว่าคนนี้มันรู้กันหมดแล้วนะทุกคนย้ายครับไปล้างบาง ล้างบางอันนี้ใครอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่เสร็จนี้ไปยังไงก็ฆ่ากูเอ้ยยังไงก็ไม่ฆ่ากู กูต้องกูต้องเปลี่ยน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 ขอขอเปลี่ยนแป๊บนึงนะครับ ถ้าไม่ฆ่าอาจจะแจกสักห้าสิบแล้วกันทุกคนเพราะว่า มันเป็นของเล็กของน้อยอันนี้ เนียนกิฟเลยเฮียหวังว่าจะเป็น kill feed ผมขึ้นนะเพราะว่าอยู่ไกลเกินใช่ไหม น่าจะเป็น kill feed ผมนะอ้าวไอ้ที่ตกเหรอ แต่มันเซ็ตเล็กไอ้คนนี้มันเซ็ตเล็กเหมือนกันนะคนเนี้ย เนียนกิฟเลยเฮียวิ่งมาอย่างงี้กู เนียนกิฟเลยเนียนกิฟเลยเซ็ต วี พี ด้วยคนนี้ เราวิ่งหมดวะ เฮ้ยมึงเหลียวหลังเลยดิวะกูตามไม่ทันไอ้เฮียกูนี่กูแอบบัฟไปรอบมาดิหนุ่ม หนุ่มเอ้ย เฮียกูตามไม่ทัน พอก็ไม่มีกระเป๋าแบบว่าดีๆนี่คือเลือดแทบไม่ขึ้นเลยนะครับ ไอ้หนุ่มเอ้ย ไอ้เฮียไม่มองหลังกูเลย ย่อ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 เออนี่ให้ห้าสิบล้านเพราะว่าเซ็ตมันไม่ใหญ่มากแต่คือ มามาเดี๋ยวไปดึงไม่มาเอาของด้วย มาดูมันจะฆ่ากูไหม พี่ช่วยผมด้วย พี่ ตรงนี้รอดไหมพี่ตรงนี้รอดไหมพี่ตรงนี้รอดไหม ไอ้หนุ่มมึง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 หาที่อยู่สักทีอ๋อตรงหินข้างหน้าใช่ไหมกูจะได้รู้ว่ามึงจะฆ่ากูหรือไม่ฆ่ากูกูจะได้ให้ของถูก แม่งเอ้ย ได้รู้ว่าจะกูควรล้างบ้างหรือแจกของมึงดีน้ำวิ่งหมดไอ้แค่นี้น้ำวิ่งกูติดพิษจนได้ เอาเอาเอา ยังไงเนี่ยไอ้หนุ่มนี่ยังไงมึงเนี่ยไอ้หนุ่มหนุ่ม เอาค้าง เป็นเรื่องเลยทุกคนอย่านะ อย่าทำแบบนี้ เปียกสั่งเดี๋ยวนี้เปียกโอ้โหทุกคน สรุปคนนี้ก็คือดงซวยนะสรุปคือไม่ได้ของนะแต่มันไม่ได้ค่าผมหรอก ผมอยู่ในเคแล้วมันไม่ค่าผมก็ถ้าถ้ามันมาคงคงจะได้แจกกันทุกคนก็เดี๋ยวผมลงเซิร์ฟมาแจกมันย้อนหลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอไปอีกเซิร์ฟตรงนี้ว่ามีผมอยากได้อีกสักคนหนึ่งผู้โชคดีตอนนี้คือถือว่าเยอะแล้วนะถือว่าได้แจกหลายคนแล้วนะครับเพราะว่าคลิปนี้คงไม่ได้แจกเยอะใหญ่เยอะคลิปที่แล้วเพราะว่าคลิปที่แล้วนี่คือแจกหนักมากอย่าบอกนะว่าเซิร์ฟรีเพราะว่าก่อนที่จะทำคลิปมานี่คือเซิร์ฟมีปัญหานะครับ หมายถึงว่าแอดบอกว่าก่อนหน้านี้เซิร์ฟปิดเพิ่งเปิดผมเพิ่งได้ทำคลิปตอนแรกผมได้ทำคลิปตั้งแต่ไม่กี่โมงแล้วนะครับตั้งแต่ไม่กี่โมง ตั้งแต่อุ้ยงบสามพันรับของ ผู้หญิงเล่นด้วยวะผู้หญิงจริงหรือมึงหลอกให้แฟนมึงมารับของแล้วเอาราคาถูกปะเนี่ย นี่ไงโปรไฟล์ล็อกด้วยไม่รู้ผู้หญิงจริงป่ะนะครับ ไม่รู้ไม่รู้ว่าไอ้ผู้หญิงเล่นจริงๆหรือเปล่าพูดผิดอาจจะผู้หญิงจริงแหละแต่ไม่รู้ว่าผู้หญิงเล่นจริงหรือว่ามึงหลอกเอาเฟซแฟนมึงมารับของนะแล้วมึงก็จะต่อราคาคนที่บ้าผู้หญิงบ้ากามอย่างเช่นกูเนี่ยเออแต่ดีไปกูไม่ได้ขายของ เซิร์ฟรีป่ะทุกคนโอ้ถ้าเซิร์ฟรีคลิปนี้คงจบเท่านี้แต่คืออยากกระแจกของเมื่อกี้นิดนึงอ่ะสักห้าสิบก็ยังดีนะครับ เซ็งเลย ทึบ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  ตอนนี้ผมรอนะ ถ้ายังไม่ได้ก็แสดงว่าอุ้ยมีคนเปิดได้ใหม่ บ้างยังเนาะโอ้โหแอดมินครับ งั้นเดี๋ยวคลิปหน้ากูต้องมาล้างบางละล้างบางกล่องเนี่ยต้องเปิดหาบ้างทุกคน ของใหม่ว่ะทุกคน อยากเห็นใช่ไหมถ้าเป็นเท่าไหร่อยากเห็นไหมเดี๋ยวคลิปหน้ามาเปิดให้ดูได้ไม่ได้ไม่รู้อ่ะทุกคนแต่คือขอให้ได้เปิดอ่ะทุกคนนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับเซิร์ฟมีปัญหาพอดีนะครับน่าจะปิดหรือไม่ก็รีทำอะไรสักอย่างมิวเซิร์ฟสักอย่างอะทุกคนถือว่าก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าวันนี้คือคนเปลี่ยนไปนะหรือว่ามันเจอคติเตือนใจจากคลิปนั้นที่ผ่านมาวะพอแล้วคือผมคงไม่ทำคลิปแนวนี้อีกนานเลยนะครับเพราะว่ามันรู้ละเพราะว่าเราทำคลิปที่แล้วไปคลิปหนึ่งเว้นไปสองวันแล้วก็ทำคลิปนี้แต่ที่ที่กล้าทำต่อเนื่องเพราะว่าคลิปที่แล้วเราไม่ได้เปลี่ยนตัวละครแต่คลิปนี้เราเปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนทุกอย่างใช้ปืนกลสมจริงนะฮะไม่ได้ถือลูกซองแล้วตัวละครโกงๆนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้คงขอจากไปแต่เพียงเท่านี้ก็เว้นคลิปนี้ไปสักพักใหญ่ๆเลยทุกคนเต็มที่ก็เดือนหนึ่งอ่ะค่อยกลับมาอีกทีหนึ่งให้พวกมันลืมมันก่อนนะครับ <laughs> โอเคขอบคุณทุกคนที่ดูจบด้วยนะครับยินดีคนที่ได้ของด้วยนะฮะคนที่โดนตบมีแค่คนเดียววันนี้ที่เหลือคือได้หมดเลยชกด้วยถึง รวมหนึ่งคนสุดท้ายด้วยแต่เผอิญเซิร์ฟหลุดนะฮะน้องพี่ขอโทษด้วยคนสุดท้ายอ่ะถ้าดูคลิปอยู่หรือเพื่อนๆใครบอกวันทีว่าอยากจะแจกอ่ะแต่คือหลุดนะทุกคนโอเคไปละขอบคุณครับ